เวลาเก็บเห็ดฟางอะค่ะ กองเตี้ย ที่อยู่ตามท้องนาที่เราทำไว้อะค่ะ เราจะเก็บยังไง สามารถเปิดแปลงออกทั้งหมดแล้วเก็บได้ไหมคะ
อืมเห็ดฟางกองเตี้ยนะคะ โดยปกติไม่ว่าจะเป็นเห็ดฟางกองเตี้ยหรือว่าเห็ดฟางโรงเรือนนะคะเอ่อเราจะเก็บกันรอบเช้ากับรอบบ่ายนะคะ รอบเช้าเนี่ยคือเช้ามืดนะคะ รอบบ่ายก็คือบ่ายแก่ๆนั่นเอง กลางคืนเนี่ยสามารถที่จะเปิดอ้า เปิดแปลงอ้าได้เลย เพราะว่าอ่าเราจะได้เห็นวิสัยทัศน์ในแปลงมากน้อยชัดเจนแค่ไหนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราควรเลือกเก็บเห็ดดอกประมาณไหน ก็คือเปิดอ้าได้เลย แต่ก็รีบเก็บรีบไปล่ะค่ะ ไม่มีใครเก็บแช่ไว้อย่างนั้นหรอก ก็ต้องรีบเก็บรีบไปเพื่อที่จะไม่ให้ในแปลงเราค่ะไอความร้อนหายนะคะ ส่วนกลางวัน กลางวันเขาจะไม่เปิดแปลงอ้าเหมือนกลางคืนนะคะ เขาก็จะแค่เปิดผ้าแล้วก็มุดหัวแล้วก็เก็บนะคะ ซึ่งช่วงกลางวันวิสัยทัศน์ในแปลงมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เราก็เปิดแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าดอกไหนควรเก็บดอกไหนไม่ควรเก็บ แล้วก็เก็บออกมา เปิดจุดนี้แล้วก็เก็บแล้วก็ขยับไปเปิดอีกจุดหนึ่งแล้วก็เก็บแล้วขยับไปแล้วก็เปิดอีกจุดหนึ่งแล้วก็เก็บแค่นั้นเองนะคะ ก็โดยปกติก็รีบเก็บรีบไปค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเก็บแช่อยู่ดี เพราะบางบางแปลงจะมีไรกัดด้วย เขาก็ต้องรีบเก็บรีบไปไปตัดตีนแล้วก็ไปส่งแล้วไปขายนั่นเองนะคะ โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ